สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาวาดรูปนี้เลยนะคะ เป็นของจอย Red Velvet นะคะ
แอร์ยังไม่เปิดแอร์นะ
อืมสำหรับจอย Red Velvet นะคะทำได้ดีนะคะ แต่ว่าเราอาจจะมีการผสมสีนิดหน่อยนะคะอืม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 เหมือนเขาติดกีบอะไรสักอย่างไม่ทราบได้นะคะว่า
ถ้าเราได้เราได้
กิฟนั้นของเขาคืออะไรกัน อุ้ยก็ก็ไม่แย่นะ ถึงแม้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้สวยจ๋าแต่เราลบบางส่วนออกกันนะคะ คลิปก็ถ้าเกิดว่าคลิปนานเกินไปสำหรับการทำแบบนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะ พยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบทรงผมทรงนี้นะ เราก็มั่นใจว่าอาจจะมีทั้งปังแล้วก็พังของนักร้องนะคะ